กันเนาะได้ฟังคำสัมภาษณ์ของใบเตยล่าสุดหรือยังคะ
อืม อ่าก็ได้ฟังมาแล้วนะครับ
เออ
เป็นไงบ้างคะตัวเรา
ก็ฟังถามว่าเป็นยังไงบ้าง ฟังแล้วเฉยๆครับ ก็เหมือนว่าอยากพูดอะไรก็พูด
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เอ่ยถึงเราเขาบอกว่าเราอะร้อนตัว
บอกว่าผมร้อนตัว
เออ
จริงๆแล้วต้องไม่ได้ร้อนตัวอะไรเลย คือแบบว่า คือถามว่าที่ร้อนตัวเนี่ยต๊อบร้อนตัวในเรื่องคือคำพูดของเขามากกว่า ถ้าเกิดวันนั้นถ้าเขาให้สัมภาษณ์ว่า อ๋อ ถ้าเกิดไม่อยากพูดถึงพี่ต๊อบ โอเค ก็ขอให้มันจบแค่นั้น คือไม่จำเป็นที่จะต้องบอกว่า เดี๋ยวมีใครหลายคนเนี่ยจะมาพูดว่าเกาะชายกระโปรงดังอีกครั้ง
อ่า
อืม
คือประโยคนี้ผมว่าจริงๆผมก็ไม่อยากจะพูดแล้วนะ
เขาบอกว่า
ผมอยากให้มันจบๆไปอืม
เขาบอกว่าขาดการติดต่อกับต๊อบมาแบบสองปีกว่าๆแล้วอยู่ดีมาเป็นข่าวด้วยเงี้ยเขาก็งงเหมือนกัน
อยู่ดีมี
ผมก็งงเหมือนกัน ผมก็งงเหมือนกัน
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าผมเนี่ยเป็นคน ปล่อยภาพ ปล่อยรูป ผมไม่เคยมีรูปเขาอยู่ในโทรศัพท์ครับ
อืม
จะเชื่อหรือไม่เชื่อ จะเชื่อหรือไม่เชื่อ
ดีลีท
delete เลยครับ อืม
วันนั้นเราเป็นคนขอถ่ายหรือเขาขอถ่ายวันนั้นกับรูปนั้น
เออรูปนั้นเอาเอาง่ายๆว่าผมเนี่ยเป็นคนที่จะไม่ขอเขาถ่ายถ่ายอย่างแน่นอน เพราะว่าการที่เขาเป็นคนออกมาพูดเองนะฮะว่าผมเนี่ย แค่แค่คุยกันในช่วงนั้นผมก็มีคนที่ผมรักอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเกิดผมมีไปมีรูปของเขาอยู่ในโทรศัพท์เนี่ยแล้วแฟนแฟนของผมจะว่ายังไงจริงไหมฮะ
เก็บ ตอนหลัง ขอเก็บข่าวก่อนแล้วค่อยตอนหลัง
เออเพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบ เขาเป็นคนถ่ายหรือเปล่า หรือว่าวันที่ไปงานนั้นน่ะ
อืม
คุณอาจจะให้ใครถ่ายหรือเปล่า คนที่คุณรู้จัก
แต่ไม่ใช่เราแน่นอน
แต่ไม่ใช่เราแน่นอน ผมกล้าสาบานได้เลยนะครับ
กล้าสาบาน
กล้าสาบานได้เลยครับ ว่าจริงๆ
อืม
ผมเป็นคนที่ คือผมไม่จำเป็นที่จะต้องเอาภาพพวกนี้ออกมาสร้างกระแสเพื่อตัวผมเอง ผมไม่ต้องการคือผมผมก็อยู่
อืม
ผมอยู่เฉยๆ ผมอยู่แห้งๆของผม ผมก็มีความสุขอยู่แล้วอ่ะ คือผมผมมีความสุขกับการการใช้ชีวิตของผมทุกวันอยู่แล้ว ผมไม่จำเป็นที่ที่ต้องสร้างกระแส เออนั่นแหละครับ
อืมคนมันก็เลยมองว่าเหมือนแล้วเราปล่อยภาพเพื่อจะแบบว่าเหมือนว่ากระแสเรา drop ไปแล้วอยากจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งสร้างเสียงฮือฮาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
ไม่นะ
คนอืม
คือต๊อบก็อยู่ในวงการยังไงต๊อบก็อยู่ในในอย่างนั้น แต่ว่าถามว่ามันหายจากจากเอ่อจากหน้าจออะไรไปไหม ก็ไม่ได้หาย เพราะทุกวันนี้ผมก็มีงานทำก็คือเป็นพิธีกร เออก็ก็ก็อยู่หน้าจออยู่เหมือนเดิม แต่ว่า ก็แค่ เราอยู่เฉยๆของเรา เราไม่เคยปั่นกระแส เราไม่เคยสร้างกระแส เราเราไม่เคย คือเราเป็นคนที่นิ่งๆ เงียบๆ
เออ
แต่ทำตัวดี
เออ
อ่าดีกว่า
เราคิดว่าเราคิดว่าแรงไหมคะกับที่เราออกมาพูดแบบ
อืมถามถามว่าแรงไหม
ตัวเรา
ในคำที่ผมให้สัมภาษณ์ไป ผมว่า ไม่แรง แต่อารมณ์ตอนนั้นอาจจะนิดนึง
โมโห
อ่า
อืม
ใครทุกคนนะฮะที่ถ้าเกิดเป็นผู้ชาย ถ้าเกิดมาโดนว่าแบบเนี้ย ถ้าเกิดคิดดูนะฮะว่าถ้าเกิดเป็นผู้ชายเนี่ยมาโดนว่าว่าว่าผมเนี่ยเกาะชายโปงดัง ว่าคุณเนี่ยเกาะเกาะชายโปงดังนะ ทุกคนก็ต้องรู้สึก
ความลูกผู้ชายด้วย
อืม
เพราะเรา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 เป็นผู้ชาย
อืม
และการที่ว่า บอกว่าผมเนี่ยไม่แมนที่ออกมาพูดออกมาโต้ผู้หญิง
อ่า
คือผมพูดมันเป็นมันเป็นอย่างนี้มากกว่าครับเดี๋ยวนี้ฮะสิทธิส่วนบุคคล สิทธิผู้ชายผู้หญิงเท่าเทียมกันทุกทุกคนมีกระบอกเสียงนะฮะเลือกเลือกต๊อบนะฮะเบอร์หนึ่งนะฮะต๊อบเบอร์หนึ่งนะฮะต๊อบเบอร์หนึ่งเออต๊อบเบอร์หนึ่งนะฮะคือทุกคนเนี่ยมีมีเหมือนว่ามีเสียงที่ จะพูดอยู่แล้ว เราอ่ะก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองว่า เอ้ย เราเนี่ยไม่ได้ออกมา
เออต๊อบขยับมาหน่อย
คือเราอ่ะ อืม คือเราไม่ได้มาเกาะชายกระโปรงเขาดัง
เออ
ถ้าเกิดคุณหยุดที่แค่แบบว่า เออ อย่าไปพูดถึงพี่เขาเลยค่ะ ทุกอย่างคือจบ
อ่า
จะไม่มีเกี่ยวกับต๊อปทุกวันนี้ก็จะไม่มีข่าวต๊อปขึ้นมา เพราะฉะนั้นคือทุกวันนี้ต๊อปก็เลยพอแล้วหยุดแล้ว
อย่างนี้จากสองปีคราวนั้นน่ะ เราคบกันในสถานะอะไร
อ่าย้อนไป
สถานะอะไร อืม
รู้จักกัน
แค่รู้จัก ผมไม่ผมไม่พูดครับว่าเคยเคยเป็นแฟนไม่พูด
ได้ เออ
แค่รู้จัก แค่รู้จัก
เออ
อ่าณตอนนี้อยากให้มันจบไหมคะกับเขา
อืม
ผมก็อยากให้จบ ผมว่าผมผมจบตัวเขาเองอ่ะ ก็คือ
ฝากอะไรถึงเขาไหม
อืมฝากฝากอะไรถึงเขาไหมเหรอ
แต่
อ่า
ผมก็ จบเถอะแค่นั้นแหละ
แต่ว่ามันก่อนได้สัมภาษณ์ดีเจแมนมาเหมือนเขาไม่พอใจเลยที่ต๊อบออกมาพูด
อย่า อืม
อ่า ในเรื่องของใบเตยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมก้าวหาใบเตยอะไรอย่างงี้
เอ่อพี่แมนไม่พอใจในสิ่งที่ต๊อบพูดนะฮะ
อ่า
ก็
ใช่ค่ะ
อ่าก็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 ของพี่แมนก็ก็เรื่องของพี่แมนจะไม่พอใจคืออันนี้มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเป็นสิทธิของต๊อบที่ต๊อบจะออกมาพูดว่าเอ้ยต๊อบเนี่ยไม่ได้เป็น
ค่ะ
ครับ
อย่างนั้น
อืม
แล้วคุณเชื่อเขาขนาดไหน เออแล้ว
อืม
รู้จัก
เราเนี่ยเราออกมาเราพูดอย่างเงี้ยเราเราพูดด้วยความบริสุทธิ์เราพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆอ่ะที่แบบว่าเราไม่ได้ปั่นกระแสเราเราไม่ได้แบบอยากจะไปเกาะชายกระโปรงเขาดังอีกครั้งอ่ะทำไมเขาถึงไม่คิดที่แบบว่า
เออ
อืม
ค่ะ
รู้จักกับพี่แมนเป็นการส่วนตัวไหมครับ
ไม่ครับ
เออไม่กลัวจะมีปัญหาไหมครับว่าพูดไปแบบนี้กับพี่แมน
คุยได้ครับ
คุยได้
อืม
คุยได้เคลียร์ได้ครับ
กลับไปเตยยังคุยกันได้อีกไหมคะถ้าเจอจะเคลียร์ไหม
เออ จะมีโทรเคลียร์อะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ครับ
โอ้
ไม่แน่นอน
ไม่มีครับ ไม่
ถ้าเกิดทางเขาติดต่อมาที่จะเคลียร์
ทางเขาติดต่อที่จะเคลียร์ผมว่าขอไม่เคลียร์ดีกว่าขอให้
ไม่เคลียร์ไม่เจอเลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เคลียร์ไม่เจอถามว่าเจอได้ไหมเจอได้แต่ไม่เคลียร์ดีที่สุด เพราะว่าเพราะว่าเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดจากผม
แล้ว
ถ้าเกิดผมเจอน้องเขาผมก็คงจะไม่พูดอะไร ผมก็จะเฉยๆผมบอกแล้วว่าผมเนี่ยเป็นคนเฉยๆผมไม่ยุ่งอะไรกับเขาอยู่แล้ว นิ่งๆของผมผมผมใช้ชีวิตดำเนินชีวิตของผมทุกวันนี้ผมมีความสุขมากพอ